いただきながらお楽しみください。
<laughs>
さあ、お次は
โอ
場を落とさないでお願いいたします。
้
อ๋อนึกว่ามี
またやむを得ず急ブレーキ、急停車する恐れがあります。
นึกว่าเขาอัดเสียงไว้ ยังหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมด
お菓子のお家の周りでは壁を縫ってるコクさんや、窓の中には
นี่หน่อย โอ้โหคิขุมากอ่ะ
人影も見えますよ。大きなドアの中にも人影が見えますよ。中に誰かいるのかな。オレンジを着てるコクさんのまな板やないわ。みんなはどんな魚が好きなのかな。さあ、左手側には今度は大きな建物も見えますよ。こちらは中央ラブタワー。
โอ้น่ารักมากเลย เย้
さあ、白の駅前では駅員さんも手を振ってますよ。バイバイ。行ってきます。バイバーイ。バイバーイ。
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> ลมแรงจนร่มขาดเลย อ๋อ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยมากเลยค่ะ โอ้ยยามพระอาทิตย์ ใกล้ตกดินนะคะ ก็จะประมาณ บ่าย ขณะนี้เวลา สามทุ่มครึ่งแล้ว นะ ฮาโกดาเตะก็ สวยในตอนกลางคืน นี่คือร้านที่มานั่งกินข้าว ขณะนี้กำลังหลงทาง <laughs> ฮัลโหล หลงทางมาสุดสายรถ